G7 ขึ้นภาษี เยลเลนหนุนขึ้นดอกเบี้ย ไบเดนเลิกแบน TikTok สัปดาห์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง อยากรู้ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty Investor อยู่กับนิกกี้เช่นเคยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า G7 บรรลุข้อตกลงปฏิรูปภาษี ครั้งประวัติศาสตร์ นายซูแนก รัฐมนตรีการคลังของอังกฤษ กล่าวหลังจากการประชุม G7 เสร็จว่า การประชุมในกลุ่ม G7 ได้บรรลุข้อตกลง การเก็บภาษีบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยดิจิทัล และจะเก็บขั้นต่ำที่ 15% และจะร่วมมือกันบังคับใช้กฎหมายภาษีตัวใหม่ รวมถึงยกเลิกภาษีดิจิทัลตัวเก่า และจะช่วยกันปราบปรามการหลีกเลี่ยงภาษีอีกด้วย จากข่าวนี้นะคะ แน่นอนว่าการขึ้นภาษีของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็จะไปกระทบต่อกำไรของบริษัทนิติบุคคลขนาดใหญ่นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของเทคโนโลยี เช่น Facebook Amazon แล้วก็ Apple ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนิกกี้มองว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะว่าตลาดน่าจะรับรู้ไปแล้วจากการที่คุณไบเดนขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาใหม่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตลาดเหวี่ยงลงมาเนาะแล้วใครเล็งๆอยู่ตรงนี้ก็เป็นจังหวะในการเข้ารับนะคะ นางเจเน็ตเยลเลนกล่าวว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นสิ่งที่ดี แม้ทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นก็ตาม นางเยลเลนรัฐมนตรีการคลังของสหรัฐกล่าวว่าแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 4 ล้านล้านดอลลาร์เป็นสิ่งที่ดี และจำเป็นต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ แม้ว่าสุดท้ายมันจะไปส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นก็ตาม นางกล่าวอีกว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นจะเป็นแรงกดดันให้เฟดปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงขึ้นตามไปด้วย แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ เนื่องจากการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปในเวลาที่เหมาะสม เป็นสิ่งที่ดีต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา เพราะก่อนหน้านี้เราได้เผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำและอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ต่ำมาเป็นเวลานานมากๆแล้ว ดังนั้นการกลับไปที่ภาวะที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นปกติก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย และหลายคนคงสงสัยนะคะว่านางเยลเลนคนนี้เป็นใครทำไมถึงกล้ามายุ่งกับเฟดจังเลย ต้องบอกก่อนนะคะว่านางเจเน็ตเยลเลนคนนี้ประวัติไม่ธรรมดาเลยค่ะ นางเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานเฟดมาก่อนนะคะแหมไฮโซหรูหรา ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาให้แง่คิดอะไรเนี่ยมักจะมี2มุมมองเสมอ เราควรจะฟังเขาเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เขาบอกไปแล้วนะคะว่าไม่ควรแพนิคมากนัก เพราะช่วงหลังๆเนี่ยเวลาเฟดจะทำอะไรเนี่ยเฟดเขาก็จะบอกล่วงหน้าก่อนเสมอค่ะ ไบเดนเลิกแบน TikTok แล้วก็ WeChat แล้วจ้า ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามในคำสั่งพิเศษของฝ่ายบริหาร ให้เพิกถอนคำสั่งก่อนหน้าของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการแบนแอปพลิเคชัน TikTok และ WeChat พร้อมสั่งให้กระทรวงพาณิชย์กำหนดกฎเกณฑ์หรือกรอบที่รับไม่ได้สำหรับแอปพลิเคชันคู่แข่งของสหรัฐอเมริกา โดยอ้างว่าเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่คุณไบเดนเนี่ยออกกฎเกณฑ์ชัดเจนเลยว่าแบบไหนนะคะถึงจะแบนบริษัทจีนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็น่าจะเริ่มเห็นบริษัทที่หลุดออกจากแบ็คลิสต์อย่างทีละเจ้าทีละเจ้าแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีนะคะ ต่อความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศเลยนะคะ รวมถึงในเรื่องของการพยายามแก้ไขกรณีข้อพิพาทของสหรัฐและก็จีนด้วยค่ะ ECB คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายและก็วงเงิน QE เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาได้มีการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB โดย ECB ได้มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ 0% อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ -0.5 อัตราดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ 0.25% นอกจากนี้ ECB ยังได้คงวงเงินในการซื้อพันธบัตรตามโครงการ PEPP ที่ระดับ 1.85 ล้านล้านยูโร โดยจะซื้อพันธบัตรในวงเงิน 20,000 ล้านยูโรต่อเดือน นอกจากนี้นางคริสติน่า ลาการ์ดประธาน ECB ยังบอกอีกว่า คณะกรรมการได้ตกลงที่จะดำเนินการซื้อพันธบัตรฉุกเฉินเพิ่มขึ้นในไตรมาสหน้า ในอัตราที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มากกว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม ทางด้านการปรับประมาณการเศรษฐกิจของยูโรโซน ECB มีมุมมองเชิงบวก โดยคาดว่า GDP ปีนี้จะอยู่ที่ 4.6% มากกว่าที่เคยคาดเอาไว้ในเดือนมีนาที่ 4% และคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.9% ซึ่งใกล้เคียงกับระดับเป้าหมาย และสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อที่เคยคาดเอาไว้ล่าสุดที่ 1.2% จากข่าวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดนะคะว่า ECB จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ 0% นะคะรวมถึงคงวงเงิน QE ไว้ด้วยค่ะ แต่สิ่งที่ดีเนี่ยก็คือ ECB มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจของยูโรโซนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากใครกำลังมองอยู่ในเรื่องของกองทุนยุโรปตรงนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยเพราะว่ายุโรปเนี่ยได้ประโยชน์ในเรื่องของการเปิดเมืองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ roll out หรือว่าการกระจายวัคซีนให้กับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ อัตราเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมของสหรัฐอเมริกาออกมามากกว่าที่ตลาดคาด อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาทั้ง Core CPI Month on Month และ Year on Year ออกมาสูงกว่าคาด โดย Month on Month ออกมาที่ 0.7% ขณะที่ตลาดคาด 0.4% ส่วน Year on Year ออกมาที่ 3.8% ขณะที่ตลาดคาด 3.4% อย่างไรก็ตาม ตัวเลขในภาคแรงงานที่ประกาศออกมาพร้อมกันอย่าง ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรก ออกมาสูงกว่าคาดที่ 376,000 ราย ขณะที่ตลาดคาด 370,000 ราย ทั้งนี้ตัวเลขนี้ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 15 เดือนเลยทีเดียว เอาละค่ะ ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่สหรัฐอเมริกาประกาศออกมานะคะ ก็ถือว่ามากกว่าที่ตลาดคาดเล็กน้อยนะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าฐานต่ำในปีที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ เรื่องของตั๋วเครื่องบินรถยนต์มือสองด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าไปดูในเรื่องของตลาดหุ้นตลาดไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะคะ เพราะว่าสามารถบวกได้นะ ในเรื่องของบอนด์ยิว10 ปีของสหรัฐอเมริกาก็สามารถทรงตัวได้เช่นเดียวกันค่ะ ทางนี้เนี่ยนิกกี้มองว่าอัตราเงินเฟ้อในครึ่งปีหลังเนี่ยจะค่อยๆทยอยลดลงนะคะ เพราะว่าฐานเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นมาแล้วค่ะ ปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้าได้แก่ ดัชนีราคาผู้ผลิตของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็สามารถบอกในเรื่องของเงินเฟ้อได้เหมือนกันนะคะ การประชุมธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่า FOMC ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมของจีน การประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้นะคะ ปัจจัยที่ต้องติดตามก็คือการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่า FOMC นะ หลังจากที่เงินเฟ้ออย่างที่บอกไปนะคะ Core CPI เนี่ยเพิ่มมากกว่าที่ตลาดคาดค่ะ ประกอบกับในเรื่องของประธานเฟดนะคะ สาขาต่างๆ เริ่มออกมาพูดในเรื่องของ Taper Tantrum กันแล้วนะคะ เฟดเนี่ยจะใช้นโยบายการเงินอย่างไรต่อไป ต้องติดตามกันนะคะ หากใครอยากทราบเรื่อง Taper Tantrum คืออะไร เป็นแบบไหน เดี๋ยวนิกกี้จะทำคลิปพิเศษเอาไว้ให้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นิกกี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย